สวัสดีครับ ช่องบ่าวคำแสนไทบ้านเมืองเดชครับ พามาดูลูกวัวนะครับ ลูกวัวบรามัน ไอ้ ลูกวัวบรามันผสมนะครับผม แม่เพิ่นก็ กระโดนบ้านเฮา แต่เพิ่นจะทรงยาวนะครับ ลูกออกมาก็ งามครับยาว ยาว เพิ่งได้สาม วันครับสามมื้อนี้แหละครับ ยังดูดนมบ่ทันเป็นปานใด นะครับ ตัวนั้นก็ แม่สาว ของกระโดนนะครับกระโดนไทยโบราณนะครับ ดูแม่เพิ่นนะครับ กำลัง กินนม ฝั่งนั้นก็เป็นควายนะครับ แม่ลูกเขายาว ตัวเถิก ตัวหนึ่งก็ ออกมาก็ <coughs> ตายนะครับ ตายทั้งแม่ทั้งลูกเสียใจอยู่ครับปีนี้มัน ค่อนข้างจะแพ้สัตว์สี่เท่า นะครับ ตายดูครับบ้านผมตาย หลายตัว ของผมก็ตายแม่ลูก เสียใจครับ ตายได้อาทิตย์แล้ว ลูกเพิ่นก็ออกมากับตัวถึกคือกันครับ ตัวสูสีกันกับตัวนี้เลยครับ เสียใจ ก็สู้ไปเรื่อยๆครับผม กินนมแม่ <coughs> เลียกินเหยี่ยวลูก <laughs> ครับข้าวก็ได้เกี่ยวออกเลยครับ ตอนนี้ก็แสนละพัน แสนละพันแปดสิบบาทนะครับ ค่อนข้างจะราคาตกแฮงนะครับช่วงนี้ ราคาข้าวก็บ่ดี ครับก็เกี่ยวออกนี่แหละครับ ตัวบ่ทันเกี่ยวก็มีนะครับผม ก็เริ่มเกี่ยวไปเรื่อยแล้ว ผมคาดว่าน่าจะ น่าจะสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับเนาะ เรื่องประมาณเรื่องเกี่ยวข้าวก็ลมก็เริ่มหนาวแล้วครับ พายุคือยังคักนี่เข้าพายุสิเข้าเพื่อขับกวนเมฆมันสีสะท้อนแสงในจักหน่อยพี่น้อง สะท้อนแสงกับลมหนาว เบิ่งข่าวก็เพิ่นว่าพายุเข้าเมื่อคืนก็กู้เขา ตากเขาไว้กู้ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ตามท้องไร่ท้องนาเราก็ก็เลี้ยงงัว อาชีพเลี้ยงวัวนะครับ หากินหอยกินปูกินปลาไปตามธรรมชาติแล้ว อยู่ในบ้านเราก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ อยู่กรุงเทพก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง สำหรับพวกมีงานเฮ็ด สำหรับพวกโควิดโควิด เขาไล่กลับมาบ้านก็หลายครับ เศรษฐกิจก็บ่ดีโรงงานปิดหลาย ก็มีเงินมีทองหาซื้องัวมาเลี้ยงครับ เบิ่งว่ากินนมแล้วก็สิกลับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ